ในเรื่องของการทำฌานนะ ฌานนั้นมีอยู่สี่ฌาน นะอยู่สี่ฌานคือฌานหนึ่งสองสามสี่ นะเวลาเราจะทำฌานเราต้องเข้าไปตามลำดับคือเข้าจากหนึ่งไปสองไปสามไปสี่ แล้วเสร็จแล้วก็เราจะออกฌานแล้วก็ถอยมาสี่สามสองหนึ่งแล้วก็สลัดฌาน ถ้าเราเข้าฌานออกฌาน ถ้าเรานั่งแล้วบางทีพอเราจะเลิกนั่งกรรมฐานเลิกนั่งฌาน <coughs> เราไม่ได้สลัดฌานบางคนที่นั่งเก่งๆนะบางทีฌานค้างนะฌานค้างฌานค้างเช่นงงๆมึนๆเนี่ยอย่างที่เป็นกันนะ <laughs> นั่นนะพวกฌานค้างเราต้องมีการเข้าฌานออกฌานแล้วก็สลัดฌานนั่นเองอ่ะคราวนี้อ่ะนั่ง ขาขวาทับขาซ้ายหรือจะขัดสมาธิก็ได้ มือขวาทับมือซ้ายลืมตาดูก่อนนะ อ่าเวลาเรา อ่ามือขวาทับมือซ้าย แล้วเราภาวนาเกสาโลมาโลมาเกสาภาวนาไม่หลงก็คืออ่าฌานที่หนึ่ง เรียกว่าวิตกวิจารนะเพราะการที่เราภาวนา อ่า การหยุดนึกหยุดคิดได้นั่นนะก็คือเรียกว่าการที่เราจิตใจเราจดจ่ออยู่คำภาวนาได้ เราก็จะไม่คิดอะไรนะก็เรียกว่าเกิดวิตกวิจาร นี่ทีนี้เวลาขึ้นชั้นสอง